สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อรุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานลดล้างสต็อกค่ะ เป็นลูกไม้ทั้งตัวนะคะ เป็นคอปกเชิ้ตกระดุมหน้า มีมากถึง สี่สิบ แบบเลยค่ะ จะมีไซส์เฉพาะ สามสิบแปด และ สี่สิบ เท่านั้นนะคะ ราคาลดเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าชอบสีไหนสามารถทักแชทหรือว่าโทรแจ้งแม่ค้าได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ